ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกทีนะครับเจอกันช่องตี้ติ๊กรถนะครับรถมือสองวันนี้นะครับมีรถสวยๆนะครับเข้ามาให้ชมอีกหนึ่งคันนะคันนี้นะครับเราเคยลงไปแล้วเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับแต่วันนี้เราเอามาให้ชมกันใหม่เพราะว่าเราถ่ายให้เต็มระบบนะครับเราไปเสริมหล่อมาให้ลูกค้าเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับลูกค้าจะได้สวยๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันอีกทีนะครับว่ารถสภาพที่ทำมาใหม่เป็นยังไงโอเคครับนี่นะครับ รถสภาพโดยรวมหล่อๆนะครับทำมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเรา แต่งชุดแต่งสเกิร์ตนะครับให้รอบคันเลยนะครับตัวนี้นะ หล่อแน่นอนสวยแน่นอนครับ สภาพนี้บอกเลยนะครับ มีมาไม่บ่อยแน่รถสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับบอกเลยสภาพกริบมากนะครับผม สวยจริงๆครับสีนี่ ให้เต็มร้อยนะครับผมรถ นี่ครับให้ดูนะครับกันชน นี่ครับ สภาพโดยรวมให้ดูกันก่อนนะครับผม สีเต็มร้อยนะครับบอกเลยว่าสีเงาเต็มร้อยนะครับ แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับทั้งคันนะบอกเลยนะครับ ล้อสวยมันนะครับแม็กสวยนะครับสีเทากันนะครับผมตัวนี้นะ สวยแน่นอน นี่นะครับ สภาพสวยๆเลยตัวนี้มีปีกสปอยเลอร์หลังนะครับ นี่นะครับ โดยรวมนะครับบอกเลยสวยมากๆนะครับผม สภาพนี้กริบมาก นี่นะครับภายในนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับสะอาดๆเลยนะครับ รถแผงข้างเดิมหมดเลยนะครับตัวนี้เดิมนะครับผมจะมีรอยเงาดำนิดๆหน่อยๆนะครับตัวนี้นะ เป็นธรรมดาของเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเบาะสวยๆฟูๆแน่นๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ เนี่ยครับสวยๆเลยครับ อุปกรณ์นะครับครบทุกอย่างนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับระบบไฟฟ้าหมดนะครับพวงมาลัยแอร์แอร์แบ็กนะครับตัวนี้นะ รถนะครับช่วงล่าง เอ บี เอส นะครับผมตัวนี้นะครับ ให้ดูเลยนะครับความสวยเลยนะครับนี่คันคุงคันเกียร์ สวยเบาะ ผ้าหุ้มเกียร์สวยมากๆนะครับ คอนโซลคอนโซลสวยเลยนะครับวิทยุเดิมจากป้ายแดงอยู่ครบนะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยรื้อนะครับผม คอนโซลคอนโซลสวยมากๆนะครับผม บอกเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากๆนะครับผมเบาะนะครับ สวยๆเลยนะครับไม่มีขาดนะครับ นี่นะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับผมรถ เนี่ยครับคอนโซลอะไรสวยหมดเลยนะครับเกียร์เกอร์สวยมากนะครับเบาะก็สวยนะครับที่พัก แขนเท้าแขนอยู่ครบหมดนะครับผมตัวนี้นะ เพดงเพดานนะครับสวยๆเลยยังอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้นะครับ รถคนมีอายุใช้นิดนึงนะครับผมตัวนี้นะ รถใช้งานมือเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปชมข้างหลังนะครับผม นี่ครับด้านหลังนะครับเดิมๆเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ แผงเผิงประตูข้างเดิมหมดนะครับ เบาะนะครับเดิมๆเลยนะครับผมตัวนี้ เนี่ยครับสวยๆเบาะแน่นๆฟูๆเลยนะครับกว้างขวางแน่นอนครับรุ่นนี้ นะครับตัวนี้ เบาะสวยๆเลย นะครับนี่ครับ ให้ชมนะครับด้านหน้านะครับ สภาพนี่บอกเลยครับพร้อมใช้มากๆนะครับ พวงลงพวงมาลัยคอนโซลคอนโซลสวยหมดนะครับ ตัวนี้นะนี่ครับ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับบอกเลยดูแลดีมากๆเจ้าของเดิมนะครับใช้มือเดียวนะครับตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับขับดีประหยัดนะครับแนะนำคันนี้เลยนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผมนี่นะครับห้องเครื่องกินคีนนะครับ รถเพิ่งเข้าเลยนะครับบอกเลยว่า ไม่มีการล้างไม่มีการบิ้วอะไรนะครับมายังไงเราให้ดูอย่างนั้นก่อนเลยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาจริงๆครับวันนี้นะครับ เบ้าชงเบ้าโชคเดิมหมดนะครับมอกอยู่ครบป้ายเพจอยู่ครบจากป้ายแดงนะครับผมอยู่ครบหมดฝั่งนี้นะครับตะโคงตะเข็บเดิมหมดนะครับนี่ไม่เคยขยับนะครับ คานเดิมเลยนะครับผมนี่ให้ดูคานเลยครับ คานเดิมหมดทุกอย่างนะครับแผ่นเพจแผ่นอะไรอยู่ครบหมดนะครับผมตัวนี้นะเดิมทุกอย่างนะครับ แก้มคงแก้มข้างน็อตข้างไม่เคยถอดนะครับผม เครื่องเดิมๆเลยนะครับแห้งๆเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ชมนะครับ ข้างในข้างในสะอาดสะอาดเลยนะครับผมเดิมๆแห้งๆนะครับสวยๆเลย นะครับรถสิบกว่าปีได้สภาพนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมแผ่นกันความร้อนอะไรอยู่ครบหมดนะครับจากป้ายแดงนะครับนี่นะครับด้านหลังนะครับฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับผม ให้ชมด้านท้ายกันก่อนนะครับกว้างขวางแน่นอนครับ นี่ครับ นี่นะครับสวยๆเลย มีถาดรองนะครับจากป้ายแดงโคโรล่านะครับ จากป้ายแดงเดิมศูนย์มาเลยให้เลยนะครับผมตัวนี้นะ อยู่ครบๆนะครับผมแผ่นบุแผ่นกันท้ายพรมยังอยู่ครบสวยหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูท้ายรถนะว่าเป็นยังไงนี่ครับแผ่นพรมอยู่ครบหมดนะครับนี่พรมเดิมนะครับ จากป้ายแดงนะครับนี่ครับ นี่ พรมเดิมๆเลยนะครับนี่อาร์คเออครบอยู่ครบหมดนะครับท้ายเดิมๆเลยนะครับตัวนี้นี่ครับอยู่ครบหมดโอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ไปชม ด้านท้ายกันนี่ครับ ยางอะไหล่นะครับอยู่ครบหมดไม่เคยถอดเลยครับตัวนี้นะครับแม่ลงแม่แรงเดิมยางชุดถอดอุปกรณ์ครบ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับรับประกันได้เลยนะครับผมไม่เคยเจาะนะครับ รถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เคยเจาะไม่เคยทำอะไรนะครับแก๊สไม่เคยโดนไม่อะไรแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์รถวิ่งน้อยใช้งานน้อยมากนะครับบอกเลยใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับสวยๆเลย นะครับ โอเคครับ โอเคครับ อ่าเราก็เข้ามาอยู่ในรถแล้วนะทีนี้นะครับ จะนะครับให้ลูกค้า ทุกท่านนะครับได้ชมกันนะว่ายังไงเนี่ยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะ กระจกนะครับนี่ครับ ขึ้นลงนะครับ ปกติเลยครับซ้ายขวานะครับด้านขวานะครับขึ้นลงปกติเลย นี่ครับขึ้นลงปกติเลยเป็นระบบไฟฟ้านะครับเป็นเกียร์แมนนวลจริงครับแต่เป็นระบบไฟฟ้าตัว E นะครับผมตัวนี้นะครับ ระบบนะครับทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรเสียหายนะครับ กระจกข้างนะครับตัวนี้พับไฟฟ้านะครับนี่ฝั่งนี้ครับผมนี่ปรับไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ เลขไมล์นะครับนี่ครับ รับมาจากเจ้าของเดิมนะครับ ดูเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสองกิโลนะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับเจ้าของเดิมบอกว่าใช้งานน้อยมากนะครับเพราะว่ารถคันนี้ใช้แค่มือเดียวนะครับ ดูแลดีมากๆนะครับผมบอกเลยนะครับ โอเคครับตัวนี้ เราจะไปลองขับกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะคะตัวนี้ครับไฟระบบไฟอ่า นี่ครับตัวนี้ไฟติดปกตินะครับนี่ ไฟติดปกติครับผมสองพันที่ครบเราไปลองดูนะครับว่าการยังไงเนี่ยครับคลัตช์นะครับเหยียบนุ่มนะครับคลัตช์นุ่มเลยไม่มีแข็งนะครับคลัตช์นะครับเกียร์ เข้านุ่มปกตินะเนี่ยครับ เราใส่เกียร์รถเคลื่อนตัวได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องเหยียบคันเร่งส่งนะครับแค่ปล่อย คลัตช์นะครับรถไหลเลยนะครับเพราะถือว่ารถสมบูรณ์มากๆนะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวลองไปขับดูได้เลยนี่ครับนี่แค่ปล่อยนะครับ ยังไม่ไม่ต้องเร่งนะครับนี่ เกียร์ใส่นุ่มมากคลัตช์เหยียบนิ่มนะครับช่วงลงช่วงล่างตกลงตกหลุมไม่มีดังนะครับนุ่มเลยระบบชงระบบโช้คนะครับ นุ่มนวลมากครับบอกเลยครับผมเนี่ยเลี้ยวขวานะครับ ไม่มีดังซ้ายขวานะครับไม่มีดังแน่นอนครับ อ่าเดี๋ยวให้เลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับไม่มีขลุกขลักแน่นอนไม่มีดังให้กวนใจแน่นอนครับ นะครับ ไฟเฟยระบบทุกอย่างใช้งานครบนะครับเซ็นทรัลล็อกครบปกตินะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับนี่ครับ รถทุกอย่างใช้งานดีมากนะครับผมอย่าลืมนะครับ ผมนะครับเปิดราคาไว้แค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยนะครับรถสภาพนี้กับราคานี้ผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับ รถนะครับหนึ่งไม่ต้องไปซ่อมดูแลอะไรมากมายเลยเพราะทุกอย่างผมดูแลให้หมดแล้ว สีก็ไม่ต้องทำเครื่องเกียร์อะไรครบสมบูรณ์หมดนะครับระบบสีเนี่ยอย่างน้อยถ้าเราซื้อรถสวยไปนะครับผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มเพราะหนึ่งไม่ต้องไปทำสี เสียตังค์ทำสีใหม่นะครับสองหมื่นสามหมื่นคันนี้นะครับสีเกือบเต็มร้อยนะผมบอกเลยนะครับว่าเงาฉ่ำเต็มร้อยเกือบเลยครับ ตีไว้แค่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอแล้วกันครับเพราะว่ามีรอยนิดหน่อยนะครับ นิดนิดหน่อยหน่อยแทบจะไม่เห็นนะผมบอกเลยคันนี้คุ้มมากๆนะครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวไปดูสรุปกันท้ายคลิปอีกทีนะครับเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้ฟังนะครับโอเคครับ
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어 내.
ครับก็ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาแจ้งรายละเอียดอีกทีนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถนะครับปี สองพันสอง นะครับออโต้เอ้ยเกียร์ธรรมดานะครับไม่เคยติดแก๊สนะ คันนี้นะครับวิ่งงานใช้งานน้อยมากแค่แสนสี่นะครับรถบ้านนะมือเดียวนะครับรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าสมบูรณ์มากๆสีนี่บอกเลยนะครับเต็มร้อยนะตัวนี้บอกเลยริ้วรอยนี่ผมบอกเลยนิดๆหน่อยๆนะครับตีไป สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ได้เป็นรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับที่เหลือนี่สีเงาฉ่ำทั้งคันนะครับช่วงล่างดีภายในสวยเครื่องนะครับเกียร์นี่ดีเลยครับผมบอกเลยคลัตช์นุ่มเข้าเกียร์ง่ายปกติขับนุ่มมากๆอัตราเร่งดีมากๆนะตัวนี้รถคันนี้ภาษีปีหกเจ็ดกลางปีนะครับหมดเดือนสิงหานะตัวนี้นะครับบอกเลยใครที่หารถคันนี้นะครับไปใช้งานบอกเลยคุ้มมากๆเพราะสภาพนี้นะครับไม่ค่อยมีบ่อยๆแน่นอนเลยครับที่เป็นรถตัวออปชั่นเต็มตัวนี้นะบอกเลยนะครับคันนี้เราก็เปิดไว้แค่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมใครที่สนใจนะครับมาดูได้ที่สมุทรปราการนะครับหรือติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง นะครับเบอร์นะครับอยู่บนหัวคลิปเบอร์เดิมนะครับติดต่อผมโดยตรงนะครับใครไม่สะดวกมาเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับฝากไว้ด้วยนะครับรถบ้านคันนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพนี่พร้อมใช้มากๆเลยนะครับใครที่หารถที่ใช้ดูแลง่ายๆนะครับอะไหล่ถูกนะครับดูแลไม่จุกจิกคันนี้นะครับแนะนำเลย Corolla Altis หนึ่งจุดหก อี นะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ